คุณผู้ชมครับวันนี้วันดีเนี่ยศุกร์สิ้นเดือนก่อนที่จะเข้าเดือนใหม่
จากลงด้วย
1 เมษายน
ครับ
เชิญชวนมาทำบุญกันหน่อยนะฮะมาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมไถ่ชีวิตโค-กระบือนะครับซึ่งทางด้านของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมไถ่ชีวิตโค-กระบือจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ครับ โคและกระบือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เรานั้นเลี้ยงไว้ใช้งานนะครับจึงถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์แต่ไม่ว่าสัตว์หรือคนแน่นอนครับก็ล้วนแล้วแต่รักชีวิตของตนเองทั้งนั้นนะครับ การไถ่ชีวิตโค-กระบือจากโรงฆ่าสัตว์จึงถือว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าเป็นการมอบชีวิตให้แก่ผู้อื่น ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับร่วมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2566 ณ รุ่งโรจน์ฟาร์มเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพื่อนำไปให้กับผู้พิการทางสายตาที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวได้เลี้ยงจำนวน 100 ตัวโดยโค-กระบือนั้นสามารถนำไปจำหน่ายได้ส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถที่จะร่วมทำบุญกันได้นะครับด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยครับสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี 100-3-13680-5 ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจังหวัดนนทบุรีหรือว่าทาง LINE ID ก็ได้นะครับแอดไลน์เข้าไปครับที่ @tabc2016 นะครับหรือว่าสามารถสแกน QR Code ง่ายๆก็ได้ทางหน้าจอของเราตอนนี้นะครับ